ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะจะมารีวิว ยามเย็นๆนะ แสงสียามเย็นกันชิวๆกันนะฮะ ลำนี้ ปีสิบสองนะครับป้ายฟ้าแท้กำเนิดนะ วี ไอ พี นี่ไฟวิบวับวิบวับวิบวับแบบนี้เลยนะครับจอใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ นี่ หล่อๆไปเลยครับ ปีสิบสอง วี ไอ พี เบาะสามแถวนะ เลี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟ อาร์ จี บี อัปเกรดให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ นี่ หิ่งนงหิ่งหน้าสวยๆแบบนี้นะครับสตาร์ทเครื่องไว้นะเครื่องเงียบๆนะประตูดูดเรียบร้อยนะครับลำนี้ จัดทรงหล่อๆนะครับ เบาะสวยทุกแถวนะคอนโซลคอนโซลสวยงามนะฮะไม่มีแตกหักนะครับ งามๆเลยนะ รถสวยพร้อมใช้นะครับ กับเจ้าคอมพิวเตอร์ปีสิบสองนะครับผ้าม่านเบิกใหม่นะครับคอนโซลกลางเบิกใหม่นะ บันไดไฟเบิกใหม่นะครับจอกลางเบิกใหม่นะครับ ไฟหลังคาอัปเกรดใหม่นะครับเป็น อาร์ จี บี นะครับ สว่างสวยๆแบบนี้เลยนะ ปรับสีได้นะครับ อ่ะ อันนี้สำหรับเจ้าคอมพิวเตอร์ปีสองพันสิบสองนะครับ โฉมตาย้อยหล่อๆเลยนะครับ สีสวยสีใสๆนะ ไม่มีชนนะครับอ่ะมากับคันที่ หลายคนรอคอยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ กับเจ้าคอมพิวเตอร์ปีสองพันสิบห้านะครับเกียร์ออโต้นะ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ หนึ่ง เค ดี ของเรานี่เองนะ อัปเกรดมาใหม่หมดนะครับ ทับทิมวิ่งได้นะ ไฟท้ายเบิกให้ใหม่เรียบร้อยนะครับสองข้างนะครับ สวยๆไปเลยนะ ตู้เครื่องเสียงนะครับ ภายในนะ อัปเกรดเป็นไฟ อาร์ จี บี ให้อีก เรียบร้อยแล้วนะครับ จอสามสิบสองนิ้วใหญ่ๆไปเลยนะ นี่บันไดไฟเบิกให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ คอนโซลกลางเบิกใหม่เรียบร้อยนะครับ สวยๆเลยนี่จอกลางใช้งานได้แล้วนะครับนี่ สามสิบสองนิ้วใหญ่ๆใหญ่จริงๆนะครับ ไฟหลังคาเป็น อาร์ จี บี นะ ไฟวิ่งแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับเบาะ วี ไอ พี สามแถว เบลออโต้นะครับ สวยๆเลยนะ รถสวยพร้อมใช้นะครับมันทำเสนออีกแล้วนะครับ นะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะล้างให้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนี่ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับมีแอร์แบ็กเรียบร้อยนะครับน็อตเดิมจ๋านะนี่ อัปเกรดไฟหน้าให้ใหม่นะครับเป็นสองชั้นนะครับ นี่ <coughs> ไฟตัดหมอกใหม่นะ นกแดงนกแดงของเรานะครับ หล่อๆไปเลยสีสวยใสนะครับ ไม่มีตำหนินะ เก็บให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ ตัดเครื่องไว้นิ่มๆเงียบๆนะครับ สวยๆเลยนะ ลำนี้ปีสิบห้านะครับเกียร์ออโต้นะครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปขนเงินขนทองใช้งานในธุรกิจส่วนตัวกันอีกแล้วนะครับ อ่ะกระจกบานหน้าเป็นจุด จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงนะใสๆแบบนี้เลยเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้สีจะเงากว่านี้อีกนะเพราะว่ายังไม่ได้เคลือบแก้วนะครับเหลือเคลือบแก้วอีกเดียวอย่างเดียวนะฮะ แม่อย่างหล่อนะ ที่นี่ราคามาตรฐานนะครับ ใส่ part รอบคันนะครับ สวยทั้งคู่นะครับ แล้วแต่จะเลือกนะครับราคาก็ แตกต่างกันไปนะครับสำหรับ เจ้าคอมพิวเตอร์ ปี สองพันสิบห้า ลำนี้อ่ะ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเม็ดไม่มีหายนะ สวยๆแอร์ไมโครบัสเรียบร้อยนะครับ สองข้าง สวยๆเลย ไฟข้างบนนี้ยังหล่อนะครับ วี ไอ พี หล่อๆเลยจอสามสิบสองนิ้วดูกัน ใหญ่ๆเบิ่มๆไปเลยนะครับพื้นเพินเงาๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะ หัวใจยังว่างนะครับหัวใจยังว่าง ทั้งสองลำนะครับ จองเงินได้รถนะครับจองลมได้ลมนะครับเหมือนเดิมนะ ที่อื่นเป็นแบบไหนผมไม่รู้นะที่นี่กฎของผมเป็นแบบนี้นะครับ จะมาโวยวายไม่ได้นะนี่ สวยๆงามๆนะครับ พร้อมขายแล้วนะครับทั้งสองคันนะครับพร้อมแล้วนะ ปีสิบห้ากับปีสิบสองนะครับ ป้ายฟ้าแท้กำเนิดทั้งคู่นะครับปีสิบห้ามือเดียวป้ายแดง คันนี้ซื้อต่อ ลูกพี่ลูกน้องมานะครับก็เหมือนมือเดียวป้ายแดงเหมือนกันนะครับ จัดทรงมาหล่อๆเลยปีสิบสองนะครับ ฟ้าแท้กำเนิด สีสวยบางเดิมไม่มีชนนะครับ ให้ดูแสงสี ยามกลางคืนเอ้ยยามเย็นกันบ้างนะครับสวยๆ บางๆ หล่อๆนะครับ รถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับมีบริการส่งนะใกล้ไกลไปได้หมดนะครับ อ่าหล่อๆไปเลยนะ กับเจ้าคอมพิวเตอร์ปีสองพันสิบสองลำนี้นะครับ ภายในเลี่ยมๆเลยนะครับอันนี้เขาปูมาเฉยๆนะ สามารถเอาออกไปทำความสะอาดได้นะครับ ดีเลยนะ ภายในเรียบหรูดูแพงแบบนี้นะฮะ วี ไอ พี เบาะสามแถวนะ safety ครบครันนะครับจอใช้งานได้สไลด์ไฟฟ้านะครับ อ่า สวยไม่แพ้กันนะครับ วี ไอ พี เต็มทั้งคู่นะครับ อันนี้ปีสิบห้า อ่าดาบแท้นะครับ ดาบท้ายแท้ แหมมุมนี้อย่างหล่อนะ จอใช้งานได้นะครับ แต่เรายังไม่ได้เปิดนะ คอนโซลกลางเบิกใหม่นะครับ สวยๆใสๆแบบนี้เลยภายในเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะฮะ แอร์หลังไมโครบัสเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้ประตู สไลด์ไฟฟ้านะครับมีรีโมทให้ด้วยนะครับ เปิดปิดออโต้ได้เลยนะครับ พร้อมใช้พร้อมใช้นะ สวยๆนะครับ ไม่สวยไม่กล้าขายนะครับ ให้ชมกันเลยเครื่องดีเกียร์ดีรับประกันนะฮะ อ่ะวันนี้ก็เอา บรรยากาศยามเย็นไปประมาณนี้นะครับ สวยๆเลยทั้งคู่นะ อ่ะโอเคนะครับ